ขับไม้ทีนี้ บรรเลงพิณบรรเลงพิณเนี่ยก็ เล่นพิณนี่แหละ พิณเนี่ยในแถวแถวเนี่ยที่ใช้กันที่เห็นนักศึกษาเห็นเนี่ยก็เป็นแบบ มีแบบนี้อันนี้เนี่ยบรรเลงพิณแบบนี้อันนี้ก็ musical bow คือเป็นแบบนี้เป็นแบบเป็นคันชักแล้วมีสายพาดอย่างนี้อันนี้ก็เก่าแก่อย่างนี้แล้วก็ดีดบรรเลงหรือเป็นแบบพิณคอยาว folk lute เป็นแบบ ถ้าไปบอกว่าแบบกีตาร์ไม่ได้เพราะว่าทางหลักวิชาการมันเขาแยกกัน ตะวันตกกับทางฝั่งตะวันออกเอาไปผสมกันไม่ได้เพราะกีตาร์เขาอยู่ในกลุ่มกีตาร์ folk lute คือคล้ายพิณอีสานคล้ายๆกับซึงภาคเหนืออย่างเงี้ยแล้วก็ดีดแล้วก็บรรเลงไป บรรเลงไป อันนี้เรียกว่าบรรเลงพิณนะว่าแต่ถ้า ให้เห็นเป็นภาพชัดเจนก็คือว่าเช่นการดีดพิณน้ำเต้าเห็นในภาพเป็นหลวงเทพมุนีเรียงรังสิพามนกุล อันนี้เป็นพราหมณ์ก็ดีดใช่ไหมครับดีดน้ำเต้าอยู่อาจจะมีการขับร้องด้วยซึ่งแน่นอนตรงนี้มันก็จะมีพิณเป็นแบบลักษณะพิณน้ำเต้าเนี่ย ก็คือเป็นลักษณะรูปร่างเป็นแบบนี้แต่มีสายเดียวแล้วตัวกะโหลกนี่ทำจากน้ำเต้า ทีนี้ มันก็มีอยู่อินเดียเรียกว่าตุอีลาเขาก็ใช้ดีดไปด้วย ร้องไปด้วย ดีดไปด้วยร้องไปด้วย นะครับ จำเป็นต้องถอดเสื้อไหม มันก็ ต้องย้อนกลับไปก่อนนะว่าคือคนแต่ก่อนไม่ได้ใส่เสื้อ มันไม่ได้ว่าคือจำเป็นต้องถอดเสื้อไม่ใช่ คนละประเด็นกันนะนักศึกษา ไอ้พิณประเภทนี้ที่ว่าเอาใส่อกพิณน้ำเต้าอันนี้พิณน้ำเต้าทำจากกะลามะพร้าวไอ้มะพร้าวเนี่ย คือคนแต่ก่อนเนี่ยเขาไม่ใส่เสื้อเป็นพื้นอยู่แล้วเสื้อไม่มี เสื้อนี่ใส่ไปทำบุญเท่านั้นนะ ที่ครูตามข้อมูลที่มีเนี่ยอย่าเอาความเป็นแบบเสื้อตัวละ99 199อยู่ตามตลาดนัดมีง่ายขายง่ายๆทุกวันนี้ไม่ใช่นะเพราะแต่ก่อนมันไม่ได้มีเงินตาไม่ได้ใช้ซื้ออะไรได้ทั้งหมดแล้วการหาเงินไม่มีทีนี้ มันเอาครอบไปแล้วมันเกิดความไพเราะมันจะเกิดการดึงดูดในการเสียงที่ไพเราะเกิดการเรโซแนนซ์ที่ไพเราะ ถ้ามันสัมผัสกับผิวเนื้อเนี่ย ในอดีตถึงเพราะแต่ถ้าหมายความว่าคือปัจจุบันถ้ามาใส่เสื้อปุ๊บมันจบเลยเพราะเสียงต่างๆเรโซแนนซ์ต่างๆเสื้อเนี่ยมันซับหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นถอดเสื้อไม่ถอดเสื้อเนี่ยไม่ใช่ว่าอย่างอื่นหรืออะไรยังไงนะแต่เล่าให้ฟังว่าคือในอดีตเขาไม่ใส่เสื้ออยู่แล้วเครื่องดนตรีต่างๆก็สร้างมาเพื่อแบบที่ไม่ใส่เสื้อ ไอ้แบบนี้คือไม่ใส่นะครับแล้วที่ก็มีภาพไหนอีกแล้วก็มีการ ดีดแบบ เป่าแคนหมอลำอย่างเงี้ยเล่าให้ฟังว่าคือบรรเลงพิณเนี่ยบางทีมันไม่จำเป็นต้องเป็นพิณอย่างเดียวนะมันเป็นแคนก็ได้ อันนี้ก็เป็นการเล่นหมอลำนี่ประกอบแบบเดียวๆอย่างเงี้ยนี่เรียกว่าบรรเลงพิณแล้วก็หรือการขับซอทางเหนือการขับซอทางเหนือซอทางเหนือก็มีแบบทางวัฒนธรรมล้านนาตะวันตกที่ทางเชียงใหม่เป็นศูนย์กลางนี่ก็ใช้ปี่จุมเป่าถ้าล้านนาตะวันออกเมืองน่านเนี่ยก็ใช้ปินหรือพิณเมืองน่านน่ะดีดแล้วก็สีสล้อก๊อปไปตรงนี้ แล้วสังเกตในภาพนักศึกษาเห็นไหมว่า เป็นแบบไหนนั่งพื้นที่ภาพขึ้นแล้วถูกไหมนั่งพื้นนี่เป็นวัฒนธรรมแบบไหนวัฒนธรรมถอดรองเท้ากินข้าวกับพื้น ไม่มีมานั่งโต๊ะอย่างนั่งโต๊ะเก้าอี้เหมือนครูนั่งโต๊ะรับประทานอาหารนั่นหมายความว่าตะวันตกหมดเลย ไม่มี แล้วนั่งกับพื้นทั้งนั้นเล่นดนตรีก็ต้องนั่งกับพื้นถ้ารับประทานอาหารก็นั่งกับพื้น ต้องถอดรองเท้าไหมถอดรองเท้ากินข้าวกับพื้น แต่เข้าเรือนเข้าบ้านคนอื่นก็ถอดรองเท้าหมดเลยอันนี้ก็เป็นหลักง่ายๆตรงนี้ให้ฟังแล้วก็มีอะไรอีก มีการดีดพิณเปี๊ยะนี่พิณเปี๊ยะ มีภาพให้ดู ดีดเกี้ยวสาวอันนี้ก็เป็นบรรเลงพิณ หรือ ขยับออกมาหน่อยก็มีการดีด กระจับปี่หรือจะเปยดองแวงก็คือกระจับปี่ด้ามยาวของเขมรหรือการดีดขะแซมวยอันนี้เขาก็ดีดเหมือนกันคล้ายๆกัน ดนตรีพวกนี้บรรเลงพิณมันมีอยู่ในดินแดนสุวรรณภูมินี่ทั้งนั้นมีเยอะทั้งนั้น อาจจะเกิดขึ้นเองหรือรับของคนอื่นไม่ได้เกี่ยวกับว่าผู้แพ้หรือผู้ชนะบางทีผู้แพ้ก็เอาผู้ชนะบางทีผู้ชนะก็เอาผู้แพ้มาหรือฉันก็มีของฉันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในการศึกษาประวัติศาสตร์ดนตรีเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไป ตัดสินหรือจะต้องไปเอาคำตอบที่ คาดการณ์ว่ามันจะต้องเป็นตามนี้แต่หลักๆคือว่าคือต้องมีความรู้รอบตรงนั้นเพื่อให้เข้าใจว่ามันมีความเชื่อมโยงกันยังไงต่างหากถึงจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องอะไรทีนี้ว่าหลักฐาน ของคนของไทยเราที่เก่าแก่อีกอย่างหนึ่งแล้วก็มีอยู่ที่ คูบัวจังหวัดราชบุรีเป็น ภาพสตรีที่กำลังบรรเลงพิณอยู่ อันนี้เป็นภาพจำหลักในสมัยทวารวดีประมาณพุทธศตวรรษที่ 16 นะครับก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นต้นแบบ ที่พัฒนามาสู่วงขับไม้และวงมโหรีในสมัยกรุงศรีอยุธยานั่นเองเอาละทีนี้มาดูวงมโหรีนะวงมโหรี เป็นวงดนตรีที่เก่าแก่ของไทยอย่างน้อยนี่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะครับ กรมพระยาดำรงท่านก็ได้อธิบายไว้ว่า วงมโหรีนั้นมันคือเครื่องดีดเครื่องสีซึ่งประดิษฐ์ขึ้นนะเครื่องดีดเครื่องสีมีแต่เครื่องสายนะอย่างนี้เรียกว่ามโหรี และพระองค์ท่านก็บอกว่าเห็นจะเป็นของพวกเขมรโบราณคิดขึ้นก่อนไทยรับแบบอย่างและแก้ไขต่อมา เดิมเป็นของผู้ชายเล่น แต่ต่อมาเมื่อเกิดฟังมโหรีกันแล้วผู้มีบรรดาศักดิ์ซึ่งมีบริวารมากจึงได้หัดมโหรีเป็นผู้หญิง ทีนี้มันก็มาดูว่าชั้นต้นเนี่ยวงมโหรีของไทยนะมีแค่4ชิ้นในสมัยอยุธยานะเรียกว่าวงมโหรีเครื่องสี4ชิ้นเท่านั้นนะฮะ แล้ววงมโหรีในสมัยอยุธยานั้นก็มีแค่ มีสองแบบคือมโหรี หลวงกับมโหรีราษฎร ถ้ามโหรีหลวงเนี่ยมโหรีราษฎรคือวงมโหรีเครื่องสายพวกซออู้ซอด้วงเล่นกัน แต่ถ้าเป็นมโหรีหลวงนี่4ชิ้นก่อนที่เข้ามาที่ว่าเขมรมารับเห็นที่จะมาจากเขมรนั้นเป็นยังไง มันก็จะมี ซอสามสายกระจับปีกรับพวงแล้วก็ ทับโทนทับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยที่อยู่ที่ครูเห็นตรงเนี้ยตรงเนี้ย อันนี้เบื้องต้นที่มีอันนี้เรียกว่าวงมโหรีเครื่องสี่ ก็เห็นมาจากอะไรก็เปลี่ยนจากไอ้ตัวเนี้ยไอ้โทนเนี่ย ขับไม้คืออะไรขับไม้ก็คือซอสามสายใช่ไหมฮะไอ้ซอสามสายตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนบันเดาะเนี่ยมาใช้ตรงนี้แทนเนี่ยแล้วก็มีผู้สวดคนหนึ่งแล้วก็มีอะไร พินกระจับปี่ยาวๆกระจับปี่นั่นอีกอันหนึ่งนั่นนี่คือบรรเลงพินเอามารวมกันนี่เป็นมโหรีชั้นต้นนี่ท่านว่าอย่างนี้ที่มาที่ไปทั้งที่เกิดจากวงขับไม้บรรเลงพินแล้วก็ท่านก็เชื่ออีกว่าการเอามารวมกันได้นี้น่าจะมาจากเขมรก็คือมีสองด้านด้วยกันเพราะฉะนั้นเวลาอธิบายอ่านหนังสือเนี่ยทุกคนก็จะมีความสับสนกันอยู่ก็ให้รู้ว่าคือ1สันนิษฐานว่ามันมาจากขับไม้และบรรเลงพิน2มันอาจจะมาจากการรวมของ ที่เรารับมาต่ออีกในยุคนั้นที่เขมรเราได้เขมรมาตรงนั้น พระอธิบายของกรมพระดำรงนั้นบอกว่ารับมาจากเขมรนั้นครูก็มีความเห็นสอดคล้องเพราะว่า ครูทำวิจัยแล้วก็ได้เห็นว่าคือ เขมรเนี่ยเขายังมีดนตรีประกอบการแต่งงานอยู่เรื่องวงเพลงกา พอมโหรีชั้นแรกเนี่ยนอกจากใช้กล่อมในวังหลวงเขาใช้ในสมโภชในพิธีแต่งงานหลวงด้วยอันนี้ครูก็ยังเห็นว่าคือเขมรเนี่ยเขายังมีวงดนตรีต่างหากเลยนะ คล้ายกันเลยคล้ายกับอยุธยานี่เลยมีกระจับปีซอสามสายแต่กลายมาเป็น วงมโหรีเครื่องหกในปลายอยุธยา ก็มีการมันเครื่องมันอาจจะน้อยไป ความหนักแน่นของเสียงอาจจะมีไม่เยอะหรืออยุธยาเริ่มมีเสียงดังแล้วก็ไม่รู้พอมันไปปลายแล้วเหมือนกับทุกวันนี้ก็เสียงดังมากถูกไหมครับก็จำเป็นต้องเพิ่มจำนวนเครื่องดนตรีมา ประเภทอื่นมาช่วยหน่อยก็มี ขลุ่ยเข้ามาช่วยหน่อยมีลำมนาเข้ามาตีคู่กับโทนนิดนึงตัวนี้กลายเป็นวงมโหรีเครื่องหกทีนี้วงมโหรีเครื่องหกวงมโหรีเครื่องสี่วงมโหรีเครื่องหกเนี่ยเรียกรวมอย่างหนึ่งเรียกว่าวงมโหรีหลวงคือมีแต่ของหลวง มีใช้มาจนถึงที่ได้ดีดแบบนี้นะครับที่ตามหลักฐานมามีใช้จนถึงสมัยรัชกาลที่5และมีเจ้าจอมที่เล่น ชุดสุดท้ายก็มีเจ้าจอมสังวานอมาตยกุลเนี่ยท่านนี้ดีดกระจับปี เจ้าจอมประคองอมาตยกุลสีซอสามสาย เจ้าจอมมันดาเหมอมาตยกุล ท่านนี้ขับร้องและตีเครื่องกำกับจังหวะและท่านสุดท้ายก็คือเจ้าจอมมันดาวาส กัลยาณมิตร ท่านนี้เป็นผู้ตีเครื่องกำกับจังหวะในวงมโหรีฝ่ายในอันนี้ใช้กล่อมพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อยู่นะครับแล้วก็หมดไปเลยหมด กลุ่มนี้ก็จับปีก็สูญหายออกไปหมดเลยทีนี้พอมาต้นรัตนโกสินทร์เรามาดูนะ เดี๋ยวครูให้ดูภาพจิตรกรรมการบรรเลงมโหรีในงานพระราชพิธีอภิเษกสมรสเห็นไหม จะเห็นในภาพว่าอยู่ที่ภายในพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์เนี่ย ก็เป็นการบรรเลงมโหรีในพระราชพิธีอภิเษกสมรสพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายา ก็เห็นภาพเป็นจิตรกรรมฝาผนังต่างๆที่ มีอยู่ในพระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารนะครับมี ลายรดน้ำที่ตู้พระธรรมศิลปะรัตนโกสินทร์เนี่ยก็เป็นสตรีล้วนให้เห็น ทีนี้เรามาดูว่า พอมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่1ได้เพิ่มเครื่องดนตรีเข้าไป2ชนิด เอาเข้าไปอีกนะเป็นเครื่องแปดแล้วนะมีระนาดแก้ว ระนาดแก้วแล้วก็ ระนาดไม้มโหรีเอาเข้าไปละ จะสังเกตว่าเครื่องปี่พาทย์เครื่องดุริยะเริ่มเข้ามาแทรกแซงเสียแล้ว เริ่มเอาเข้ามาแล้วนะเริ่มเป็นปี่พาทย์เข้ามาแล้วแล้วก็มีเครื่องดนตรีเรียกว่าระนาดแก้ว ระนาดแก้วมีภาพให้เห็นมีเครื่องให้ดูนะ อันนี้ว่าได้เรื่องวงมโหรีเครื่องแปดทีนี้ก็ขยับมาเครื่องดนตรี2อย่างเข้าไปเอาออกอย่างหนึ่งเอาอันแรกเข้าไปคือจะเข้ มาแล้วเริ่มบุกลุกเข้ามาแล้วจะเข้ออกมาปุ๊บเอาระนาดแก้วออก เล่นได้ไม่ยังไงไม่ทราบบอกว่าเอาออกเอาฆ้องกลางเข้าไป ฆ้องกลางนี่คือฆ้องวงใหญ่มโหรี เอาเข้าไปแทนแล้วก็เลยรวมมีเครื่องดนตรีทั้งหมด9ชนิดซึ่งภาพเครื่องดนตรีตีเป็นวงเหล่านี้ครูเอาขึ้นให้ดูแล้วทั้งหมดแล้วต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย เป็นวงมโหรีเครื่อง12ใน รัชกาลนี้รัชกาลที่3เนี่ยได้มีการคิดทำระนาดทุ้มและฆ้องวงเล็กขึ้น ก็เลยเอาเครื่องดนตรีเนี่ยเอาเข้าไป ก็จะมีอะไรบ้างมี ระนาดทุ้มฆ้องวงเล็กก็เอาเข้าไป แล้วก็เลยรวมเข้าไปกลายเป็นมีทั้งหมดอยู่ทั้งหมด มีฉาบเข้าไปด้วยบุรัชกาลนี้ได้เอาฉาบเข้าไปด้วย กลายเป็นทั้งหมด12ชนิด นอกจากนี้ก็ยังใช้ฉิ่งแทนกรับพวงด้วยเพราะเดิมทีนั้นมีกรับพวงให้คนร้องก็เอาฉิ่งมาเพราะฉิ่งให้จังหวะที่ย่อยกว่าได้มากกว่ากรับ วงมโหรีเครื่อง14นะครับเรามา ดูว่าในรัชกาลที่4เนี่ยก็ได้เกิดการทำระนาดทองขึ้น ทุกวันนี้ทุกคนจะเข้าใจไม่ตรงกันระนาดทองกับระนาดเหล็กเนี่ย เอาเป็นว่าคือท่านได้ทำระนาดทองที่ เป็นระนาดเอกที่ทำลูกด้วยทองเหลืองหรือเรียกว่าระนาดทองนะครับ ก็เลยได้เอาเพิ่มเข้าไป ได้เอาเครื่องดนตรีเข้าไปมีระนาดทองเข้าไปนะครับ มีระนาด เอกเหล็กทุ้มเหล็กเนี่ยที่เราเรียกกันแต่ที่จริงแล้วมันคือระนาดทองและระนาดทองที่เป็นเอกระนาดทองที่เป็นระนาดทุ้มเข้าไปทีนี้มาดูก่อนว่ามันเป็นยังไง เอามือจับเป็นทองเหลืองจริงๆแต่ก่อนคงพอหาได้อย่าลืมว่า ของแบบใช้ที่แบบศัพท์โบราณไม่ใช่โบราณศัพท์ในยุคนั้นเมื่อ100-200 ปีใช้คำว่าเลวสุดคำว่าเลวสุดเนี่ยเลวแปลว่าสามัญ เลวสุดเนี่ยก็ทองเหลือง ถ้าทองแดงไม่ต้องพูดถึงเขาไม่ใช้กัน ไม่มีเกียรติไม่มียศ สู้ไปใช้ดินเผาดีกว่า <laughs> เพราะว่าอย่างนั้น คือเจ้านายท่านก็ขี้เหร่สุดท่านก็เอาไว้ใส่พานอะไรในก็เครื่องทองเหลืองทั้งนั้นแต่ทุกวันนี้จะได้เผลอไปเผลอวางได้ไม่ได้เลยทองเหลืองก็ไม่มี ทีนี้มันแพงขึ้นเป็นยังไง ก็เลยใช้ลูกเหล็กแทน เนี่ยให้เห็นอันนี้เห็นแล้วเหล็กเป็นสนิมเชียว แล้วก็ รัชกาลที่5เนี่ยได้เกิดการผสมวงดนตรีในรูปแบบใหม่นั้นที่ก็มีการนำวงปี่พาทย์มาบรรเลงกับวงเครื่องสายแล้วก็เพิ่มซอสามสายซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่ บรรเลงในวงมโหรีมาร่วมด้วยเกิดเป็น วงมโหรีในยุคปัจจุบันเนี่ยซึ่งก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ประเภท มีวงมโหรีวงเล็กหรือเครื่องเดี่ยวและวงมโหรีเครื่องคู่ แล้วก็มีวงมโหรีเครื่องใหญ่รายละเอียดดังนี้ทีนี้มาดูว่าวงมโหรีเครื่องเดี่ยวหรือวงมโหรีวงเล็กนี่มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีระนาดเอกซอสามสายเจเข้ของกลางซออู้ซอด้วงอย่างละชิ้นเป็นหลักก็มีฉิงฉับกระหมงที่เห็นตามภาพตรงนั้นอันนี้ก็เป็นวงที่มีอย่างละชิ้นนะครับอันนี้ก็เป็นวงขนาดเล็กแต่ก็ให้อรรถรสที่ไพเราะเหมือนกันแล้วก็ถ้ายิ่งใช้นักดนตรี ที่มีฝีมือเล่นแต่ละชิ้นเนี่ยแต่ละชิ้นเลยเอกเอกอูเนี่ยก็จะยิ่งได้อรรถรสมากเพราะว่ามันไม่ตีกันเพราะว่าอย่างที่เล่าเคยไปว่าเคยดนตรีไทยเนี่ยมันเป็นเอกเทศเป็นปัจเจกมากเวลาเล่นมันคุมกันลำบากการที่จะสีให้คันชักเท่ากันทั้งสองคันอย่างนี้แล้วก็เลยดูว่าคนเล่นก็รู้สึกอึดอัดไปในตัวนะครับอันนี้เป็นวงมโหรีวงเล็กที่มีขนาดเล็กที่สุดในปัจจุบันนะครับ